เอากันแดด 5 ตัวที่ตาใช้อยู่ประจำมาลองทาแบบจำนวน 2 ข้อนิ้ว เอ๊ะตัวที่เราใช้ตัวที่เรา love เนี่ย ทา 2 ข้อนิ้วเขารอดจริงๆไหมวันนี้ก็มาทาประจักษ์ให้ดูเลยตัวไหนรอดตัวไหนบ้ง พอเราทาเยอะแล้วมันจะต้องใช้เวลาสักพักเลย ตัวนี้เป็นตัวที่ว้าวมากๆ มีความไม่ค่อยวอกนะคะ จริงอ่ะมันก็แอบเกลี่ยยากนิดนึงไอตาไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าโอ๊ยแบรนด์เขาจะเกลียดดิฉันไหมเนี่ย
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ กระแสการทากันแดดมามากเลยจริงๆนะมามากเหมือนแบบเป็นประจำเดือนวันมามากอะไรอย่างนี้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยตาก็เลยหยิบเอากันแดด 5 ตัวที่ตาใช้อยู่ประจำมาลองทาแบบจำนวน 2 ข้อนิ้วตามที่ทุกคนเขาบอกว่าเป็นปริมาณการทากันแดดที่ถูกต้องนั่นเองมาลองทาให้ดูว่าตัวไหนที่ตาใช้ที่ตาชอบ แต่ว่ามันจะใช้ได้แบบ 2 ข้อนิ้วได้จริงไหมตัวไหนรอดตัวไหนไม่รอดมาดูกันเลยค่ะ ส่วนมากตาจะใช้เป็นพวกกันแดดทั่วๆไปที่ซื้อได้ตาม drugstore แบรนด์ทั่วๆไปเลยราคาทั่วๆไปนะคะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเลือกซื้อของเพื่อนๆกันนะคะ ทั้ง 5 ตัวนี้เป็นตัวที่ตาใช้เองจริงๆอยู่ด้วยค่ะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว SpectraBAN ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Sensitive SPF 30 นะคะ SpectraBAN เป็นแบรนด์ที่ตาใช้มานานแล้วนะคะ ตั้งแต่แบบตอนที่ตาเป็นสาวๆเลย คือแบบอยู่ม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยตาเป็นสิวเยอะมาก แล้วก็ต้องรักษาสิวแล้วก็ดูแลผิวควบคู่กันไป SpectraBAN เนี่ยก็เป็นยี่ห้อที่แพทย์ผิวหนังเนี่ยเขาแนะนำแล้วหมอก็สั่งให้ตาใช้ตอนนั้นเลย ก็คือเป็นสูตร Sensitive เรียกว่าใช้มาตั้งนานนมแล้วนะคะ ตอนแรกตาคิดว่าพอเรามาใช้ในปัจจุบันอาจจะไม่ชอบตัวนี้หรือเปล่า เพราะว่าเขามีมานานแล้วแบบเนื้อหรือว่าอะไรมันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความแบบสมัยใหม่หรือว่าอัปเดตอะไรขนาดนั้น แต่จริงๆตัวนี้เนี่ยเวลาตาทา 2 ข้อนิ้วแล้วนะคะ มีความไม่ค่อยวอกนะคะ ใช้เวลาแค่ประมาณ 4-5 นาทีนะคะ เขาก็จะเรียบเนียนไปกับผิว แล้วก็หน้าไม่ได้ดูวอกไม่ได้ดูเทาเลยทีเดียว ในเรื่องของความเกลี่ยง่ายตาว่าเกลี่ยง่ายได้ปานกลางเลยทีเดียวนะคะ ไม่ได้เกลี่ยยากเลย ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นเนี้ยเนื้อเขาจะเกลี่ยค่อนข้างได้ง่ายโอเคปานกลางเลยตารู้สึกว่าเป็นตัวที่ตาใช้อยู่ประจำแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ในการทา 2 ข้อนิ้วแล้วเขาก็ไม่ได้วอกมากนะคะแล้วก็ราคานี่จะไม่แพงอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาทค่ะ แต่ว่าข้อเสียของเขานิดนึงก็คือเขา SPF 30 นั่นเองนะคะ จริงๆมันก็ไม่เชิงข้อเสียหรอกแค่ว่า SPF เขาก็จะเป็นแบบกลางๆ ไม่ได้สูงมากค่ะ ตัวที่ 2 นะคะจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ L'Oreal UV Defender รุ่น Matte and Fresh เป็นตัวโปรดของไอตามากๆเลยนะคะ ตัวนี้ของ L'Oreal เขาจะมีหลายสูตร แต่สูตรที่ไอตาชอบมากๆจะเป็นสูตรสีเขียวตัวนี้ เพราะว่าเขาทำมาสำหรับผิวมันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ตาใช้บ่อยที่สุดเลย พอเราได้ลองทาในปริมาณ 2 ข้อนิ้วดูแล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมีความเกลี่ยง่ายค่ะ เกลี่ยง่ายกว่าตัว SpectraBAN เมื่อกี้อีกนะคะ แล้วก็มีความหน้าเนี่ยไม่ขาววอก ใช้เวลาประมาณ 3-4 นาที ไม่เกิน 5 นาทีเนี่ยหน้าก็จะเซ็ตแล้วก็ไม่มีวอกไม่มีเทาไม่มีเขียว แต่ว่าทั้งๆที่เขาเป็นสูตรทำมาสำหรับคนผิวมันแล้วก็คุมมัน แต่หลังทาเนี่ยผิวจะดูมีความวาวแล้วก็จะมีความมันๆนิดๆแต่ว่าตัวนี้ตาชอบตรงที่เขาทำมาเพื่อเข้าใจ คนที่เขาแต่งหน้าต่อนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีแบบส่วนผสมที่ช่วยควบคุมความมันระหว่างวันด้วย แล้วก็เป็นการปรับผิวให้ดูเรียบเนียน แล้วก็เวลาแต่งหน้าต่อผิวก็จะสวยด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ตารัก แต่ตาแค่ไม่ค่อยชอบ finish หลังทาที่มันจะดูวาวๆมากกว่าตัวอื่นนิดนึงค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ MizuMi ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น UV Water Defense Pro นะคะ เป็นสูตรสีส้มค่ะ ตัวนี้จริงๆไอตาไม่ได้ใช้บ่อยๆ ไอตาจะใช้เวลาออกไปเที่ยวหรือว่าไปทำกิจกรรมกลางแจ้งจริงๆ เจอแดดเยอะหรือว่าออกไปทำกิจกรรมทางน้ำเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นรุ่น Very Water Resistant 80 minutes คำว่า water resistant เนี่ยหมายถึงว่าเขาสามารถทนน้ำได้ดี แต่ถ้าเป็นรุ่นไหนที่เขียนว่า waterproof หมายความว่ากันน้ำได้ดี คือเขามีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อดีของเขาก็คือกันแดดก็จะสามารถเกาะผิวได้ดี ทนน้ำได้ดี โอกาสที่จะไหลเยิ้มแล้วก็หลุดออกไปก็จะน้อยกว่ากันแดดทั่วๆไปที่ไม่ได้ทนน้ำหรือกันน้ำนะคะ แต่ข้อเสียของเขาก็คือถึงแม้ตัวนี้เนื้อมันจะเป็นน้ำๆเนี่ยดูแบบเหมือนจะเกลี่ยง่าย แต่จริงๆอ่ะมันก็แอบเกลี่ยยากนิดนึงไอ้ตามไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าทั้งที่เนื้อมันเป็นแบบค่อนข้างเหลวที่สุดเท่าที่แบบเทียบทุกตัวที่ใช้นะคะ แต่ด้วยความที่มันเป็น water resistant เนี่ยพอเราทาไปเนี่ยไอตารู้สึกว่ามันมีความเกาะผิว แล้วก็มีความแบบตึบอยู่บนผิว ด้วยความที่มันเป็นสูตรแบบทนน้ำมันเนาะ มันก็เลยอาจจะพอเราทาเยอะเนี่ยหน้ามันก็เลยมีความแบบเปลี่ยนสีหน้าเทาหน้าเขียวสักนิดนึงแต่รู้สึกว่าเวลาเราเลือกใช้กันแดดเนี่ยให้เราเลือกใช้ให้เหมาะกับวันเนาะ ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาที่เราแบบแค่ทำงานหรือว่าไปเรียนทั่วๆไป เราไม่จำเป็นต้องใช้ที่เป็น water resistant เลย หรือว่าถ้าเกิดใครที่ทำงานแบบกลางแจ้งมีเหงื่อออกมากๆ หรือว่าต้องแบบทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าในน้ำตัวนี้ก็เป็นตัวที่เหมาะ แต่แค่ว่าพอเราทาเยอะแล้วมันจะต้องใช้เวลาสักพักเลยประมาณแบบ 7 นาที 8 นาทีมันถึงจะเริ่มเซ็ตตัวแล้วหน้าถึงจะเริ่มดูวอกน้อยลง แต่ว่ามันก็ยังดูเทาๆอยู่ดีนั่นเองค่ะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเวลาตาถ่ายกับกล้องนะคะ กล้องเนี่ยมันจะมีแบบความสามารถในการจับสีได้เก่งมาก ถ้าเกิดมันมีความเป็นเหมือนสีขาวๆเคลือบอยู่บนผิวเนี่ยนะคะ มันก็จะ reflect ไปกับกล้องและยิ่งทำให้หน้าดูขาวมาก คือถ้าดูด้วยตาเปล่ามันไม่ได้วอกขนาดนั้น อันนี้เป็นรูปที่ตาถ่ายด้วยมือถือนะคะ หน้ามันก็จะดู bright ขึ้นแต่มันไม่ได้ดูขาวขนาดนั้น คือสายตาคนบางทีมันไม่ได้มีความสามารถในการ reflect แสงเห็น reflect อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าถามว่าถ้าใช้เยอะๆตัวนี้รอดไหมแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่พอได้รอดแบบกรุบกริบแต่ว่ามันเสียเวลาในการเกลี่ยนิดนึง เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างติดผิวมาก แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้กันแดดที่เป็นเหมือนแบบเนี้ย waterproof หรือ water resistant ไอตาแนะนำนะคะ ถ้าเราจะเช็ดเนี่ยจำเป็นอย่างมากเลยต้องใช้ cleansing ในการเช็ดนะคะ เพราะว่าเขาติดผิวอย่างมากเลย กลัวเดี๋ยวแบบว่าถ้าล้างปกติเนี่ยมันออกไม่หมดเดี๋ยวมันจะอุดตันค่ะ ตัวที่ 4 นะคะ เป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ Biore UV Watery Gel ตัวนี้เนี่ยตาใช้ทั้งแบบขวดของเขาแล้วก็แบบซองแบบขวดไอตาใช้หมดไปแล้วเนาะไม่ได้เก็บไว้ แบบซองไอตามีหลายซองเลยเพราะว่าไอตาชอบพกไว้เวลาแบบไปต่างจังหวัดมันจะพกง่าย ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ตอนแรกไอตาคาดหวังว่าโอ้ตัวเนี้ยทาเยอะๆนะรอดแน่นอน เพราะว่าเนื้อเขาจะเป็นเนื้อคล้ายๆ watery gel คือมันมีความแบบไหลๆเหลวๆแทบจะเป็นน้ำเลยนะคะ แล้วก็พอทาลงไปปุ๊บเขาเกลี่ยง่ายนะ แต่ว่า มันมีความเกาะผิว แล้วก็มันมีสีขาวมาเคลือบอยู่บนผิว หน้าก็เลยเทาไอตาก็เลยแบบโอ้ มันไม่ใช่ว่าเนื้อที่มันดูเหมือนจะซึมง่ายเกลี่ยง่าย ลองเกลี่ยจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ไอตารักกันแดดตัวนี้น้อยลง เพราะว่าในชีวิตประจำวันไอตาอาจจะไม่ได้ใช้แบบ 2 ข้อนิ้วเยอะขนาดนั้นไอตาใช้แบบตามสะดวก แต่ว่าถ้าเกิดใครจะทา 2 ข้อนิ้วไอตาว่าตัวนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบถามว่ารอดไหมมันก็พอไหว แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาในการเซตในการเกลี่ยนิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้แบบหน้าเราดูแบบไม่เปลี่ยนสี แต่ว่าอย่างที่บอกคือกล้องถ่ายเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่า ถ้าเกิดหน้าเราเหมือนแบบมีสีขาวมาเคลือบแค่สักนิดนึง มันจะ reflect แสงแล้วทำให้หน้าวอกมาก แต่พอไอตาลองดูด้วยตาเปล่าแล้วก็ใช้มือถือถ่ายดูผิวก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูแย่เลย แต่แค่ว่ามันจะมีความแบบนิดหนึ่งเป็นเหมือนสีขาวใสๆมาเคลือบบนหน้านิดหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะที่ตาลองในคลิปนี้ก็คือนี่เลย Nivea Sun นะคะ Triple Protect ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ที่ออกมาเขาออกมาหลายสูตร แต่ว่าตาชอบสูตรนี้ที่สุดก็คือเป็น Acne Oil Control เพราะว่าตาเนี่ยเป็นคนเป็นสิวง่าย แล้วก็เป็นคนหน้ามันด้วย ตัวนี้เป็นตัวที่ว้าวมากๆไอตาใช้มาประมาณ 2-3 ครั้งแล้วชอบมากๆ ก็เลยหยิบมาใส่ในคอนเทนต์นี้ด้วยนะคะ เนื้อเนี่ยมีความเกลี่ยง่าย มีความเหลวก็จริง แล้วก็เกลี่ยง่ายจริง ๆ บางตัวที่เราแบบลองผ่านมาเนื้อเหลวแต่ไม่ได้เกลี่ยง่ายอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยเนื้อเหลวแล้วก็เกลี่ยง่ายแล้วเวลาเกลี่ยนะคะเขารู้สึกว่าเขาซึมซาบเข้าไปในผิวเขาไม่ได้เป็นแบบเหมือนเป็นฟิล์มบางๆ มาอยู่บนหน้าไอตาไม่ชอบอะไรให้มันแบบรู้สึกเหมือนมันมาเป็นแบบ layer ที่ 2 บนหน้า มันจะแบบรู้สึกไม่ค่อยสบาย แต่ว่าตัวนี้พอทาแล้วมันซึมเข้าไปในหน้าเลยนะคะ เหมือนเวลาเราทาสกินแคร์ค่ะแล้วก็ไม่เป็นคราบขาวๆไม่เป็นเหมือนฟิล์มบางๆขาวๆบนหน้า ตัวนี้เป็นตัวที่เกลี่ยได้รวดเร็วที่สุด แล้วก็เซ็ตตัวได้รวดเร็วที่สุด ใช้เวลาแค่ไม่เกิน 2-3 นาทีเอง อย่างตัวอื่นแบบมาตรฐานประมาณแบบ 4 นาทีถึงจะแบบเกลี่ยแล้วจะไม่ขาวอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยซึมได้รวดเร็วเกลี่ยได้ดี ในขณะที่เราใช้ปริมาณที่เยอะพอๆกันนะคะ ชอบมากๆเลย แต่ว่าแบบไม่อยากให้แบรนด์อื่นรู้สึกน้อยใจอะ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าตัวเนี้ยมันเป็นสูตรใหม่ เขาก็ผ่านการพัฒนาผ่านการคิดค้นค่ะผ่านการอะไรมาแล้วสำหรับตัวอื่นมันก็จะมีบางตัวที่เขามีมาตั้งหลายปีแล้วอะไรเงี้ย มันก็อาจจะดีนะตอนที่เขาออก แต่ตอนนี้มันก็อาจจะมีแบบแบรนด์อื่นที่ออกมาเยอะๆไอตาว่าก็ลองเลือกดูเลือกใช้ที่ทุกคนรู้สึกว่าชอบนะคะ ถ้าเกิดถามไอตานะ ทั้งหมดใน 5 อันนี้เนี่ยไอตาชอบตัวไหนมากที่สุดนะไอตาก็จะยกให้เป็น 2 ตัวนี้นะคะ L'Oreal UV Defender Matte and Fresh นะคะ แล้วก็ Nivea Triple Protect Acne Oil Control นั่นเอง ถามว่าถึงแม้ว่าตัวนี้พอทาแล้วมันจะเป็นลุคแบบมันวาวๆบนผิวหน่อยอะทำไมถึงยังชอบ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นวาวๆบนผิวคืองงเหมือนกันนะ เวลาทามันจะดูเหมือนแบบหน้ามันจะวาวๆแต่ว่าจริงๆแล้วอะเวลาใช้ก่อนที่จะแต่งหน้าตาชอบตัวนี้มาก เพราะว่าเขาเหมือนเป็นทั้งกันแดดแล้วก็เหมือนเป็นตัวที่เตรียมผิวก่อนแต่งหน้าด้วย แล้ววันไหนที่ใช้ตัวนี้ผิวหน้าสวยเรียบเนียน แล้วก็คุมมันได้ดี แต่ว่าตัวนี้ยังไม่เคยลองใช้ในวันที่แต่งหน้าเลยว่าส่วนมากจะใช้ในวันที่แบบธรรมดาสบายๆสองตัวนี้ก็เป็นตัวในใจของไอตาเลยนะคะ ด้วยความที่ไอตาเป็นคนผิวมันเนาะก็เลยจะชอบกันแดดที่เขาเหมือนแบบ เนื้อค่อนข้างบางเบาเกลี่ยง่ายหน่อย แล้วก็เป็นคนผิวเข้มด้วย ไม่ชอบกันแดดที่ทิ้งความขาวลงบนผิวนะคะ 2 ตัวนี้เป็น 2 ตัว favorite ในใจในรอบนี้กันเลย แต่ว่าจริงๆแล้วกันแดดในประเทศไทยเราเนี่ยมีขายเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์อะไรต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เนี่ยตาหยิบมาแค่ 5 อัน แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของอายตาเท่านั้น อาจจะไม่ได้ตรงกับความคิดเห็นของเพื่อนๆยังไงก็ใครคิดว่าอะไรตัวไหนดีคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าใครอยากดูวิดีโอคอนเทนต์นี้ใน part อื่นๆ หยิบตัวอื่นๆมาทดลองอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย คิดว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่สามารถหยิบมาทำหยิบมาลองให้ดูได้อีกบ่อยๆ เพราะว่ากันแดดในท้องตลาดมันมีหลายแบรนด์หลายรุ่นหลายสูตรเยอะมาก แล้วก็ยิ่งช่วงซัมเมอร์เขาก็จะยิ่งมีออกรุ่นใหม่ๆมาอีกนะคะอายตาจะได้อัปเดตรุ่นใหม่ๆให้เพื่อนๆดูกันวันนี้อายตาหยิบมาเป็นตัวที่อายตามีแล้วก็ใช้อยู่แล้วประจำนะคะ ปกติเนี่ยก็ไม่ได้ทา 2 ข้อนิ้วอย่างที่เขาบอกหรอกอายตาก็ทาเยอะประมาณนึงแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่แค่อยากรู้ว่า เอ๊ะตัวที่เราใช้ตัวที่เรา love เนี่ยทา 2 ข้อนิ้วเขารอดจริงๆไหมวันนี้ก็มาทาประจักษ์ให้ดูเลยตัวไหนรอดตัวไหนบงโอ้ยแบรนด์เขาจะเกลียดดิฉันไหมเนี่ยสำหรับวันนี้อายตาไปแล้วค่ะก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะ ใครติดตามทาง Facebook Fanpage กดไลค์ Fanpage กดติดดาว ใครติดตามทาง YouTube นะคะ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้อายตาไปแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมทากันแดดกันทุกๆวันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay
จริงๆบนหน้ามันแบบมันไม่วอกแล้ว แต่ว่าในกล้องเหมือนมันพอมีความเป็นสีขาวมานิดนึงมันจะ reflect หน้าให้รอแป๊บนึงนะคะ
What I deserve.